ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีขอบคุณรางวัลน้ำใจออนไลน์ครับขอบคุณบรรทักพระเอกนุ่มนิสัยดีครับ ดวงใจเอ๋ยทำไมนี่เลยคิดถึงเขาจังเมื่อหมดความหวังเห็นเขานั่งคุยชายอื่นนั้นภาพติดตาบอกว่าให้ลืมมันไม่นานก็พันลืมแขนแสนลา ตั้งใจดีวันนี้ต้องลืมเขาจริงเรื่องผู้หญิงไม่มีแต่เขาหรอกนะ กัดฟันลืมเขา เลือดเข้าตามือกายนาคิดไปได้ หน่อยเดียว เอาป้อนพี่น้องป้อน ชื่อ รถรถ มีแนวเกี่ยวหัวใจของคนห้ามแล้วสุดคมผมคือลูกยิงคนวิ่งเล่นหาปากบาบาเป็นหยังหนอคุ้มกันมวยมามัดตั้งแต่เข้ากำมักบัดสวงมาเศร้าจ้อยยังเหลือน้อยถ้ามีคุณตืมความมันลืมบ่ได้พี่มางออย่างอนอ่อนด้วยความเมตตาเธอจะรักมากพี่จึงหึงหวงห่วงเธอทุกวันช้ำช้ำสวงไม่มาทวงแต่มาขอคืนดียิ้มหน่อยนะเธอจะยิ้ม
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็จะไปพบกับ พระเอกหนุ่มผู้นำทีมงานนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์สดๆกันวันนี้นะครับ ที่หมอชิตสองนะครับ ทุกคนก็ฝากมาเป็นกำลังใจให้กับ พระเอกใหม่ด้วยนะครับ ทายซิว่าจะเป็นใคร ใครดีเนาะพระเอกนะครับ พระเอกคนนี้คือพระเอกหนุ่มนิสัยดีนะครับฮอตดี้ทวีศักดิ์นั่นเองนะครับ จะมาเป็นพระเอกประจำทีมงานของนะครับ หมอรำน้องใหม่นะครับ หมอรำชื่อว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ โดยการบริหารงานของบอสโจยมนิลและ เฮียหน่อยนะครับ จะมาร่วมกันนะครับ จับมือนะครับ โปรเจกต์ใหญ่ โปรเจกต์ใหม่วงการ หมอลำนะครับ ก็เป็นวงขนาดกลางนะครับ ราคาจับต้องได้นะครับทุกคนก็ฝากมาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรา เดินทางไปงานกันนะครับ วันนี้แล้วก็ อย่าลืมนะครับ บัตรออนไลน์นะครับเหมาเหมานะครับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาทชมฟรี เออ ชมเก้าวันเก้าคืนนะครับทุกคน โอเคครับ เดินทางไปแล้วปั๊บปั๊บปั๊บไปสัมภาษณ์พระเอกกันครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอพระเอก พระเอก ผู้นำทีมงานวงสาวน้อย <laughs> ลำเพลินโชว์นะครับ ป้าดนี่ อ่า
อ่า
เอา
น่าจะยัดไว้ตรง นี่แหละครับเพราะว่าถ้าเอาไปไว้ข้างหน้าคงไม่ไหวแล้วครับ
อืมใครขับรถให้ครับนี่
น้องตันไปด้วยกับน้องตันครับอันนี้ว่างไว้อยู่ด้วย
อ๋อ อ่า
ว่างตรงนี้ด้วย ละว่างว่างว่างครับ
มีคนดูแลดีนะนี่
นะครับ ก็
คนดูแลดีดี
ก็ดีครับ
น้องครับ
ก็
นี่
ตอนลำเพลินโชว์นั่นนี่
นี่สันเรา
อะไรนะ
ลำเพลินโชว์นั่นนี่
สันลำเพื่อนชู
งงมากใครให้ไปสวัสดีครับป้านี่ก็พระเอกลำเพลินลำเพลินโชว์ด้วยนี่เนาะ เออยิ้ม
ยังไม่ตอบ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ระยองนะครับเนี่ย
โอเคครับเจอกันเจอกันที่ระยองครับ
ครับ เป็นไงสัมภาษณ์จะได้ไปเป็นพระเอกผู้นำทีมงาน
ก็ดีใจมากๆเลยครับ
อืม
เป็นทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์สิครับยังไม่ทันได้ว่าเป็นพระเอกดอก
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เขาก็ออกข่าวแล้วจ้ะ
โอ
ฮอต้ดี้ทวีศักดิ์จ้ะ
โอ้
ควงคู่กับผอพีชนะครับรำด้วยกันเลยปีนี้ กำลังจะไปสั่งตัดชุดแล้วนี่
นี่ เอาจริงไหมล่ะเอาจริงไหมล่ะ
จ้า
เอาจริงไหม
รำปุ๊บไม่มีงานเลยจ้า
รถเจ้าบ่บักล่ะ
ครับ
อ่า
ตั้งอยู่เป็นเบาแวบแวบแวบไล่สดอยู่นั่น
สวัสดีครับพระเอกสวัสดีครับ
อ่า
ลำเพลินโชว์
ใช่ครับฝากด้วยนะครับวงใหม่นะครับ
มีแต่คนเสียงดีๆ เสียงดี
วงใหม่เริ่มต้นที่สองแสนนะครับ
เล่นดีมาก
อ่าฝากด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจให้
อ่า คนขอขึ้นรถแล้ว อ่าแม่นครับ
น่ารักมาก
เอา
โอ้ <laughs> แล้วหมดยังครับของของ โอ้ยคนดังมันออกพี่
<laughs> น้องตาลนะครับ
คนดังมันออกว่ายังดอก
เพลง
นะ
อุ้ยนี่ต้องถ่ายรูปไปเยอะเดี๋ยวดูดูตอนนี้คิวงานร้อยกว่าแล้วนะครับยังไม่ทันเปิดวงนะครับ
ไม่จริงอ่ะ
นี่ล่ะ จริงครับมันขึ้นเขาอีกสิบงานอีก
ถ่ายด้วย
ครับ ถ่ายได้เลยนะครับนี่นะครับแบบพระเอกผู้นำทีมงานนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์
โอ้อลังการ
สุดยอดหมอลำเพลินเงินล้าน
เดี๋ยวให้ไปจมใน YouTube ให้ฟัง
ครับจมดีขนาดเลยคนมัก
นะครับ
จมน่ารักมากเลย
ขนาดเลย
เราก็มักเลย
คนก็มักเบิ่งอีดีนะครับ
นะ มาก
ยังเวลาเบา
เบ้าไปมันกระมวลเนี่ยเอาแล้วก็บอกเป็นเรื่องเป็นราวเขาว่าเอาแล้วก็บอกเป็นเรื่องเป็นราวทั่วนี่สั่นแม่วะ
ไปเวลาเบา เจ้ากับเพื่อนเขาเจ้ากับเพื่อน เป็นตู้เป็นตะเนอะ
มันลูกชายข่อยคือบ่เว้าคือมีซีรีอยู่
คนละสไตล์นะครับคนละแบบ คนละทรงคนละ
ไม่คุยนะ อะไรเพื่อนเขาเป็นทหารเขาคุยว่าไว้ว่าไว้แต่ลูกเรา
ปาโมด
ก็เลยมาหาหาลูกชายเขาล่ำดีกว่า เอาลูกชายเดียวนึงเนาะ
ครับ
หาไปหาลูกสาวไปตัว
ปา
ระวังรถนะครับ
ไม่ตามหรอก
ถ่ายรูปกับพี่ฮอดดี้เลยถ่ายรูปหน่อย
นี่นะครับฝากด้วยนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับอืม
สาวน้อยลำเพลินโชว์
เนี่ยวันนี้หนูเศร้า
หนูชอบเขาหนูร้องไห้เป็นไรลูก
ไปเลย
เป็นอะไรอ่ะ
หนูอกหัก
เออ
หนูอกหัก
ผู้หญิงทิ้งหนูแล้วลูกเหรอ
ว้า
ผู้ชายผู้ชาย
เอา
จากสาวๆเขาเลยสิเป็นบ่สาว
อีหมออยู่เกาะกลางค่ะ
นี่ นี่ พ่อแม่รู้ไหมเนี่ยว่าเป็นแบบนี้หรือว่ากลับบ้านไปแมนเลยใช่ไหมเอออ่ะ
กลางที่เดิม
เอา
หนูต้องไปดูสาวน้อยลำเพลินโชว์ด้วยนะครับระวังรถ
เกาะกลางที่เดิมที่เรานัดเจอกันตรงนั้นเกอร์
อ้าวอ้าวอ้าว ดูแลพ่อเจ้า เอาหลบรถก่อนลูก
ตั้งสติแล้วมึงฟัง
อ่าไปเดี๋ยวเราจะเดินทางแล้วยอมอุ้ย
ตา
อยู่ตรงรถตู้มึงเห็นรถตู้ไหมอยู่ตรงเกาะกลางอ่ะ
โอ้โห
กลับแล้วนะ
มึงจำเกาะกลางที่เรากิน
นี่ครับป๊าป๊า
ไอ้เอิดผม
เหล้าที่เราตีกันได้ไหม
เอา
ใต้ทะเบียนรถผมนี่แล้ว
ออกบอ
อันนี้ครับ บอครับ
แม่เจ้าว่าได้มาแม่เจ้าไปเที่ยว
แมนบอไปเที่ยวไซครับ
ไป ไปพูดถึงมั้งไปไป
เป็นเมื่อบาทบอ อบอุ่นเนาะมานี่เวลามาหมอชิดย่ำเลยแบบแน่นตลอดเลย
อืม อะไรแน่นครับ
คน หนาแน่น หนาแน่นโอ้ย
โอ้ ป้าดผู้ใดฝากมาให้พระเอกเลย ป้า
พี่หนุ่ยฝากมาให้
ด
ตัวละบ่
เอาไปจุ๊บของน้องไหม
เอาบักน้อยตำแน่นี่เพิ่นก็ฝากมาให้น้อยตำด้วยกัน
โอ้ยมันหลายคนเอาไว้นะ
ไปแบ่งเพิ่น
โอเคครับ
ป้าด ป้าดนี่นะครับรถ ใช้รถคันนี้ในการเดินทางนะป้า ตอนนี้เต้ยลานะครับกำลังด้านในก็รื้อเวทีแล้วนะครับย้ายแล้ว <laughs> หนูทำอะไรลูกเมื่อกี้
เขาขอถ่ายรูป
<laughs> แต่ถ้าหนูแบบได้เลยนะ
ก็มันต้องก้มไง
เอา
แม่เขาน่ารักอ่ะ ร้านแปลน้ำพิมพ์ว่าดีนะลูก
นะ
น้ำลายแล้ว
อยู่นี่อยู่นี่
คืออะไรอ่ะ
เขาแจกเบอร์อะไรสี่ทีเก้าห้าสองห้าสี่ห้าหก
ครับผมอะไรนะ
ป๊าป๊าใช้ห้าสองห้าสี่ห้าหกครับ
คืออะไรครับ
อุ้ย
หกสิบหกหกสิบเอ็ดครับ
สิบแปดบวกจ้า ตอนมันแดงโบรักมัน อ่านี่นะครับ ตอนนี้นะครับคิวงานเป็นร้อยคิวงานแล้วนะครับกับ
สุดยอด
พระเอกหนุ่มผู้นำทีมงานสาวน้อยลำเพลินไอดอลโชว์สุดยอดลำเพลิน
ไปแล้ว พ่อดอยไปแล้ว
เอา ลำเพลินไปแล้วโอเค